ถ้าเกิดว่าพูดถึงชามาเตนะคะ หลายคนก็จะเห็นว่าในฟีดใน Facebook ของพวกเราเนี่ย จะเจอโฆษณาเกี่ยวกับชามาเตเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็ได้เคลมว่า เฮ้ย ในหนึ่งซองเนี่ยมันชงจิบได้ตลอดทั้งวันเลยนะ วันนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ลองทำตามที่เขาบอกดู เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าในคลิปก่อนๆเนี้ยที่เคยชงให้ดูใช่ไหมก็บอกไปแล้วว่าโดยส่วนตัวของเราเนี่ยจริงๆเราไม่ชอบชาที่ชงหลายครั้งเพราะว่าเราชอบความเข้มข้นของชาที่ชงมากที่สุดเนี่ยก็ประมาณ3ครั้งแค่นั้นแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากลองไงว่าเอ้ยเฮ้ยเขาบอกว่ามันสามารถ1ซองเนี่ยมันสามารถที่จะชงซ้ำๆเติมน้ำได้เรื่อยๆดื่มจิบๆได้ทั้งวันเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็เลยลองทำตามที่เขาบอกนะคะ ก็อย่างที่สังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือแน่นอนว่าสีของชาเนี่ยมันก็ไม่หลงเหลืออยู่เลย ในการเทสครั้งนี้ก็ชงไปประมาณ10กว่ารอบเลยจริงๆ ก็คือลองชงแล้วก็จิบทั้งวันเนี่ยใน1ซองนะคะ ก็สรุปผลลัพธ์ก็คือว่าเหมือนกัน ในช่วงท้ายๆเนี่ยมันเหมือนการดื่มน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็สีของชาเนี่ยมันก็ไม่เหลืองละไม่เหลือให้เห็นละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า แม้ว่าสีของชาจะเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็แม้ว่าเราจะไม่ได้กลิ่นหรือว่ารสชาติของชาแล้วหลังจากที่ชงไปเป็น10 ครั้งเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันยังเหลืออยู่ก็คือน้ำอุ่น คือการดื่มน้ำอุ่นเนี่ยมันก็ช่วยให้เรารู้สึก ลดการอยากอาหารได้จริงนะเพื่อนๆ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้พูดแบบไม่อ้างอิงเกี่ยวกับชาเลยนะ พูดถึงน้ำอุ่นว่าเฮ้ย คือดื่มน้ำอุ่นเนี่ยมันก็สามารถช่วยทำให้เรารู้สึกว่า ลดอาการอยากอาหารลงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ความอุ่นของน้ำด้วยแล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าการดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า อิ่มก่อนที่จะกินอาหารเข้าไปด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนี่ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทดลองแล้วก็มันเป็นยังไงก็สรุปแล้วว่าก็คือ สีของชาก็ไม่เหลืองเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนดื่มน้ำเปล่าธรรมดาเนาะชงหลายๆครั้งจิบๆต่อวันก็เหมือนกันจิบน้ำอุ่นธรรมดาแต่ว่าก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันคือช่วยให้เราลดความอยากอาหารได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะที่กำลังดื่มชามาเตอยู่ก็อย่าลืมแวะมาแบ่งปันแล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์เผื่อว่าเพื่อนๆที่เขากำลังตัดสินใจที่จะซื้อชาตัวนี้มาลองดื่มเนี่ยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็แต่ละคนมีประสบการณ์หลากหลายยังไงบ้างเพราะว่าเราแต่ละคนกรุ๊ปเลือดก็ต่างกันเนาะน้ำหนักก็ต่างกันหลายๆอย่างก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนพอมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูชาตรงนี้อยู่เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยว ช่องของเราก็จะอัปเดตต่อเนื่องว่าดื่มไปแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันต่อๆไปนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ